วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่เลยครับ เป็นเรื่องของคำประกาศจากปักกิ่งที่เดิมพันสูงมาก แล้วก็กำลังเข้ามาจัดระเบียบการเมืองโลกกันใหม่เลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องเส้นแดง 4 ประการของจีนครับ คือคำเตือนที่ทรงพลังประโยคนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดทางการทูตสวยๆนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนกำลังจะเข้าสู่บทใหม่แล้ว เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในการประชุมครั้งหนึ่งครับ ที่บรรยากาศนี่เรียกว่าตึงสุดๆเลย เป็นการเจอกันระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เมืองปูซานเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ทั่วโลกจับตามองเลยครับ ต้องบอกว่าการประชุมครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่ฉากหลังของมันเนี่ยคือความสัมพันธ์ที่กำลังร้อนระอุอยู่แล้ว ทั้งเรื่องสงครามการค้า การแข่งขันเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็อิทธิพลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก คือทุกอย่างมันกำลังเดือดได้ที่เลย ทีนี้ลองมาดูภาษาที่ผู้นำทั้งสองคนใช้คุยกันสิครับ มันน่าสนใจมากเลยนะ คือต่างฝ่ายต่างระมัดระวังคำพูด แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความหนักแน่น ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่าความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนี่มันน้อยมากจริงๆครับ และจากจุดนั้นเองครับ ก็เลยนำเรามาสู่ประเด็นหลักของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือข้อเรียกร้องที่จีนประกาศออกมาดัง ๆ เลยว่า ห้ามต่อรองโดยเด็ดขาด เลข4ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เส้นแดง4ประการที่จีนขีดขึ้นมาอย่างชัดเจน เพื่อบอกให้โลกรู้ว่า อย่าล้ำเส้นนี้เข้ามา นี่คือภาพรวมกว้างๆนะครับ ของ 4 ประเด็นหลักที่จีนประกาศกร้าวเลยว่า เป็นเรื่องภายในห้ามใครเข้ามายุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดของแต่ละเส้นกันครับ เอาละครับ มาเจาะกันที่เส้นแรก ซึ่งเป็นเส้นที่เปราะบางและอ่อนไหวที่สุด นั่นก็คือเรื่องไต้หวันครับสำหรับจีนแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะ แต่มันคือเรื่องของอธิปไตย คือศักดิ์ศรีของชาติเลย เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามของสหรัฐที่ดูเหมือนจะไปสนับสนุนเอกราชของไต้หวันเนี่ย จีนถือว่าเป็นการข้ามเส้นที่ร้ายแรงที่สุด และพร้อมจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดทันที ส่วนอีก 3 เส้นที่เหลือก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เส้นที่2เนี่ยคือระบบการเมืองของเขาเลยครับ คือห้ามแตะห้ามวิจารณ์การปกครองแบบพรรคเดียว เส้นที่ 3 คือการยืนยันว่าเรื่องสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นในซินเจียง ทิเบต หรือฮ่องกงเป็นเรื่องภายในของจีน และเส้นสุดท้ายคือสิทธิในการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง โดยไม่มีใครมาขัดขวาง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเสาหลักที่ค้ำจุนความมั่นคงของจีนในมุมมองของเขานั่นเองครับ พอจีนประกาศกล้าออกมาแบบนี้ แน่นอนว่าทั่วโลกก็ต้องหันมามองครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละประเทศ แต่ละภูมิภาคเขามีปฏิกิริยากับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง จะเห็นได้เลยว่าท่าทีของแต่ละฝ่ายนี่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ สหรัฐก็ตอบโต้แบบแข็งกร้าวทันที ในขณะที่ฝั่งยุโรปก็จะพยายามเรียกร้องให้หันหน้าคุยกัน ส่วนประเทศในเอเชียอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้แล้วก็อาเซียนนี่ แน่นอนว่ากังวลที่สุดครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งมากที่สุดเลย เอาละครับ ทีนี้เราจะไปให้ลึกกว่าแค่พาดหัวข่าว มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วคำประกาศเรื่องเส้นแดงเนี่ย มันมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์สำหรับจีนยังไง ในมุมของจีนเนี่ยเขามองว่านี่ไม่ใช่การหาเรื่องนะครับ แต่มันคือการตั้งรับเชิงรุก คือการขีดเส้นให้ชัดๆ ไปเลยว่าตรงไหนห้ามเข้ามา เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งมันบานปลาย เหมือนการส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า ถ้าข้ามมาเจอกันแน่ แต่พอเราหันไปมองฝั่งตะวันตก โอ้โห เขามองคนละเรื่องเลยครับ นักวิเคราะห์ที่นั่นมองว่านี่คือการเดินเกมรุกของมหาอำนาจที่กำลังมั่นใจสุดๆ แล้วก็กำลังพยายามจะเปลี่ยนระเบียบโลกเดิมที่ตะวันตกเป็นคนกำหนด มาเป็นระเบียบใหม่ที่จีนต้องมีส่วนร่วมในการเขียนกติกาด้วย ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เส้นแดงพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ ครับ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับเป้าหมายสูงสุดของประเทศเขา ที่เรียกว่าการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของชาติจีน ซึ่งทุกอย่างก้าวที่จีนทำในวันนี้ ล้วนแต่เป็นไปเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนี้ให้ได้ แล้วพอมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนขนาดนี้ อนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็อนาคตของโลกเราจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ เขามีคำเรียกสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เรียกว่าสมดุลแห่งความตึงเครียด มันคือสภาวะที่ทั้งสองฝ่ายต่างระวังตัวกันสุดๆ ไม่ปะทะกันตรงๆหรอกครับ แต่การแข่งขันในมิติอื่นๆ ทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยี การทูต กลับเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และภาพที่ใหญ่กว่านั้น นี่คือสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุดว่าจีนกำลังบอกว่า โลกยุคที่อเมริกาเป็นผู้นำเดี่ยวกำลังจะจบลงแล้ว และโลกกำลังมุ่งหน้าสู่โลกแบบหลายขั้วอำนาจ ที่จีนเองต้องการจะเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจหลักนั้น สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ การขีดเส้นที่ชัดเจนแบบนี้ มันจะนำไปสู่สันติภาพที่ต่างฝ่ายต่างเคารพขอบเขตของกันและกัน หรือว่ามันจะเป็นแค่การนับถอยหลังสู่การปะทะครั้งใหญ่ หากวันใดวันหนึ่ง มีใครก้าวข้ามเส้นนี้ไป นี่คือคำถามที่จะกำหนดอนาคตของโลกเราในศตวรรษนี้เลยครับ